มาดู10ล้อเทรลเลอร์กันบ้างครับ โอ้ ชุดแต่ง สวยๆเลยครับ โอ้ช่างกำลังปูกระบะ ท้ายครับ โอ้ สวยมากครับ น่าจะมาจากนอกเลยครับสีนี้นะของแต่งแบบนี้ ตามใบปัด อันนี้มีเจ้าของแล้วครับ คันนี้มีเจ้าของแล้ว ใหญ่มาก เอามาต่อกระบะเทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยวข้าว โอ้สวยเลยครับ เป็น10ล้อ ยางมาจากนอกหรือเปล่า ล้อยังเงาเลยครับ ยางเบอร์นี้นะ 275/80 R 22.5 ดูดอกยางครับ นี่ใครสนใจก็ เบอร์โทรนี้เลย ของอู่รุนเจริญการช่าง นี่ช่างแต้ว ทำคนเดียวครับ งานฝีมือ โอ้เป็นเลด ปูกี่แผ่นไม่รู้นี่1 2 3 4 5 6เลด6แผ่นนะ4 มิล อันนี้เป็นเปิด ได้ครับ ใกล้เสร็จแล้ว เดินติดไฟก็สวย กำลังไล่ประกอบ ช่างกำลังปูพื้นบันไดเสร็จแล้วโน่นอยู่นั่น ขึ้นรอไปแล้ว ดูสูงนะ เอาไปขึ้นรถเกี่ยวข้าวครับคันนี้ ช่างเชื่อม กำลังไล่ประกอบครับ พามาดูที่อู่เลยวันนี้ ใครสนใจจะต่อรถกระบะก็ทักมา พามาชมงานเขาครับ ใครถูกใจก็สะกิดมาเลยครับ อันนี้ยาวกี่เมตรกระบะเนี่ย ประมาณ
7 เมตร
7 เมตร พอดีเลย
เกิน
7 เมตรหน่อยๆในบันไดนี่3
7 เมตร
เมตร 80ใช่ไหม บันไดนี่ยาวมากนะครับ3 เมตร 80ประมาณนี้แหละ ไปดูว่ากี่เพลาคันนี้ เพลาใหญ่มาก โอ้2 เพลาครับ2 เพลา โอ้สุดจัด แท็กซี่ใหญ่มาก กระบะจะยกออกได้นะครับ น็อตยึด ใช้น็อตดีด้วยนะ น็อตดำเนี่ย นี่ยังไม่เสร็จนะ เหล็กสอดนะครับตัวนี้เขาจะผ่า เป็นเหล็กสอด โอ้ เขาใส่ถี่มากเลยอ่ะ คืบหนึ่งใส่ เนี่ย ใส่เหล็กตัวเนี้ย ประมาณ 20 กว่าเซนโอ้ เขาเสริมแบบถี่มาก เนี่ย มาเนี่ย ประมาณคืบ ประมาณ 20 เซนนิดๆ ใส่แบบ เฮ้ย แน่นนะครับ ดูงานนะ งานเขาสวยๆเลยครับ ก็พามาชมโดยรวม